สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ มื้อนี้อีหล่าพาทุกคนนะคะ ไปบวชชีพราหมณ์อีกแล้วค่ะ พอดีมื้อนี้นะคะ เป็นบุญบ้านกุดพร้าวนะคะ บุญบั้งไฟเนาะ เพิ่นจัดฉลองโบสถ์พร้อมค่ะทุกคน ก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกค่ะ มีรำบวงสรวงพร้อมค่ะทุกคน เดี๋ยวอีหล่าพาเบิ่งบรรยากาศนะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่มาเลาะหาของกินอยู่โรงทานก่อนค่ะ คือโรงทานหลายแฮงค่ะทุกคน บรรยากาศประมาณนี้เลย
ได้เลยใช่ไหมคะ โรงทานโตเกียว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บวชชี คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน
วรธรรมโมนะครับ ในนามของท่านพระครูวรธรรมโสภิต
ได้เลย
อันไม่ คนหนึ่งก็ตักอันนี้ให้หน่อย
นี้นะครับ
คนก็หลายหลาย มีโรงทานโตเกียวด้วย
ทุกกำจากกำที่คนเฒ่าคนแก่ทั้งสี่รูปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ปูเชมิ อำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ดอกไม้พร้อมกับขันโปรยทานนะครับ
มาพี่เด้อ มาหานี่หน่อย มาพี่เด้อ พระอาจารย์เด้อ ลูกสาว ลูกสาว
ช้างครับ ช้างครับ
บรรยากาศนะคะ ไปเบิ่งเพิ่มเติมได้อยู่ไลฟ์สดที่อีหล่าไลฟ์ในมื้อจริงได้เลยเด้อค่ะทุกคน อีหล่าก็ไลฟ์สดมื้อวันที่ 7 นะคะ ก่อนฝนจะตกเนาะ บรรยากาศก็เก็บมาได้บางส่วนค่ะ
กดได้ป่ะลูก กดเลย กดละ กดละ ง่ายเลย กดละ กดกดได้ป่ะลูก
บรรยากาศนะคะ ไปเบิ่งเพิ่มเติมได้อยู่ไลฟ์สดที่อีหล่าไลฟ์ในมื้อจริงได้เลยเด้อค่ะทุกคน อีหล่าก็ไลฟ์สดมื้อวันที่ 7 นะคะ ก่อนฝนจะตกเนาะ บรรยากาศก็เก็บมาได้บางส่วนค่ะ
กดเลย กดละ กดละ ง่ายเลย กดละ กด
ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปเด้อค่ะทุกคน ขอให้ PFC ได้บุญนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ